สถานีต่อไป สถานีสามยอด Next station สามยอด
กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลศิลปะที่ปลุกพระนครให้มีชีวิต Cultural District 2025 พระนครออนโอ่งอ่างหันหน้าเข้าคลอง เรื่องราวของศิลปะที่ไม่ได้อยู่แค่ในแกลเลอรี่ แต่โอบรับเมืองทั้งเมืองกับพื้นที่สร้างสรรค์ที่ใครๆ ก็มีส่วนร่วมได้ จากคลองโอ่งอ่างที่เคยเป็นหลังบ้านของเมือง วันนี้กำลังถูกปลุกให้กลายเป็นหน้าบ้านของศิลปะ
สำหรับ BEM นะคะ เราเป็นผู้ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะ ต้องบอกว่างาน Cultural District 2025 เนี่ย มันมาตอบโจทย์พันธกิจของเราด้วย นอกจากการที่เราอยากให้การเดินทางที่ปลอดภัยแล้ว เราอยากจะสร้างประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้โดยสารของเราสำหรับในงวดนี้นะคะ มีการ paint ตึกงานที่อยู่บนตึก มันจะอยู่ต่อไปอีก 2 ปี
โดยงานศิลปะทั้ง 6 จุดที่กระจายอยู่ริมคลองโอ่งอ่างในครั้งนี้ ไม่ได้เพียงเติมสีสันให้ย่านเมืองเก่า แต่ยังปลุกเมืองให้กลับมามีเรื่องเล่าอีกครั้ง เริ่มจากจุดที่ 1 ที่อาคาร MSM กับภาพโอ่งอ่างเมื่อวันวาน ชวนให้หวนคิดถึงวังประตูสามยอด และจุดตัดสำคัญของการเดินทางในอดีต จุดที่ 2 ถนนบริพัตรกับผลงานแรคคูนขับตุ๊กตุ๊กข้ามสะพาน เล่าเรื่องเมืองด้วยอารมณ์ขัน ผ่านสายตาของศิลปินต่างชาติที่หลงใหลในวัฒนธรรมไทย จุดที่ 3 สออัมพยนต์กับภาพชั้นชาลา ความทรงจำที่ทับซ้อนตามกาลเวลา
สถานีสามยอดเนี่ยจะเป็น interchange ที่แบบว่าเชื่อมต่อกับสายสีม่วงแล้วก็สายสีน้ำเงิน เราก็เลยได้ไอเดียของต้นรางเข้ามาผสมด้วย แบ่งเป็นชานชาลา 3 ชั้นในแต่ละยุคของ 3 ยุค
จุดที่ 4 ถนนมหาชัยกับผลงาน The Golden Hour
The Golden Hour เนี่ยก็มีแนวคิดมาจากช่วงเวลาที่รุ่งเรืองของคลองโอ่งอ่าง หรือวิถีชีวิตของชุมชนในคลองโอ่งอ่าง มันก็จะไปผูกกับช่วงเวลาในแต่ละวันพระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตก ก็จะเป็นช่วงเวลาที่แสงเนี่ยเป็นสีทองแล้วก็ส่องลงมาสวยที่สุด
จุดที่ 5 โรงแรมวิลล่าเดอะพระนคร กับภาพลื้อคือติกอ Where you going ภาพที่เล่าการเดินทางในสมัยก่อนที่เปลี่ยนจากรถลากเป็นรถสามล้อถีบ สื่อถึงการอยู่ร่วมกันของผู้คนต่างเชื้อชาติในพระนคร และจุดที่ 6 ร้านทอสิริยนต์ เอเวอร์ลูคา งานศิลปะที่มองไปข้างหน้า ด้วยแนวคิดเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนผ่านโลกของยานยนต์
อยากจะฝากทุกคนนะคะว่าให้เดินทางด้วย MRT มาลงสถานีสามยอด มาเดินคลองโอ่งอ่าง เกาะรัตนโกสินทร์ของเราทำให้คลองโอ่งอ่างไม่ใช่เป็น Hidden Gem แต่เป็น The Living Heritage มากันเยอะๆนะคะ
จากโครงข่ายรถไฟฟ้า MRT สู่เส้นทางเดินเท้าริมคลองโอ่งอ่างเราเปลี่ยนจุดผ่านให้กลายเป็นจุดหมาย ด้วยพลังของศิลปะที่ทุกคนสัมผัสได้ พระนครออนโอ่งอ่าง เปลี่ยนพื้นที่หลังบ้านให้กลายเป็นเทศกาลศิลปะหน้าคลอง